หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน เนินฉลามเนินเลือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ ยี่สิบเก้า พันตรีโรเจอร์ต้องอึ้งไปทันทีเพราะคำถามที่เป็นคำตอบแบบนี้มันมีทั้งเหตุและผลพร้อมมูลอยู่ในตัวว่าแล้วก็ต้องวิทยุเตือนไปอีกครั้งด้วยความเป็นห่วงเพื่อนร่วมงาน เรนโบว์คุณแน่ใจไหมว่าสามารถทำลายปืนกลกระบอกนั้นได้แน่นอนแซมสันโดนขนาดนี้มันอยู่ได้ให้มันรู้ไปไอ้เรนโบว์มึงอย่าขี้คุยเดี๋ยวมึงก็รู้สึกหรอก วี ซี มันไม่มีขาไม่มีสมองเหมือนมึงหรือไงมันคงรอให้มึงคอยซ้ำโจมตีแบบนี้สินะเชียสระวังหน่อยพวกเราอย่าประมาท พันตรีโรเจอร์ต้องด่าขึ้นไปเมื่อเห็นว่านักบินกำลังคะนองปฏิบัติการด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไปนักบินที่ตอบลงมาต้องเงียบไปถนัดเพราะนั่นมันเป็นความจริงที่พวกเขาเองก็เคยประสบมาแล้วด้วยเขากำลังจะลืมบทเรียนราคาแพงที่เคยซื้อมันมาด้วยชีวิตและเลือดเนื้อ กระทั่งจรวดลูกสุดท้ายถูกปล่อยไปเรนโบว์ลำที่นำฝูงตีวงวกออกเตรียมค้นหาที่ตั้งของเวียดกงทั้งพื้นดินต่อไปทั้งสามลำบินแบบหน้ากระดานที่มีระยะเคียงประมาณหนึ่งร้อยเมตรอย่างตั้งอกตั้งใจโดยเฉพาะไอ้ดอกกันเนอร์ที่ขยับ เอ็ม สิบหก ในมือยังเอาเป็นเอาตายไกปืนที่ใช้ระบบไฟฟ้าพร้อมทุกวินาทีที่จะถูกกด และแล้วคาดหมายของจ่าดาวเหนือกับคำเตือนของพันตรีโรเจอร์ก็ปรากฏผลให้นักบินเห็น เรนโบว์ลำที่อยู่ขวาสุดเป็นลำแรกปืนกลมีเสียงและแสงวิถีกระสุนเหมือนเดิมทุกอย่างพุ่งมาจากยอดไม้เบื้องล่างคราวนี้ต่างกับครั้งแรกที่มันมีถึงสองกระบอกเป้าหมายคือสปุกกี้ลำนั้นเพียงลำเดียวแบบนี้ไม่มีคำว่าพลาดแน่เมื่อนั้นเป็นระยะยิงหวังผล เสียงระเบิดกัมปนาทขึ้นระยะกิโลเมตรกว่าจากจุดที่นักล่ารับจ้างอยู่มองเห็นลูกไฟขนาดใหญ่จากลำตัวสปุกกี้เครื่องนั้นภาพการระเบิดไม่ได้แตกต่างไปจากครั้งแรกแม้แต่น้อย พันตรีโรเจอร์ตกตะลึงอ้าปากค้างหมดความรู้สึกไปชั่วครู่สมองไม่ทำงานแม้แต่จ่าดาวเหนือเองที่รู้และเชื่อว่าเรื่องอย่างนี้ต้องเกิดขึ้นแน่ก็ยังไม่วายไม่ต้องออกคำสั่งอีกแต่อย่างใดเมื่อสปุกกี้สองลำที่เหลือดึงตัววกออกซ้ายอย่างเร็วไม่ได้กลัวแม้แต่เครื่องจะเซถลาไปกระแทกกันเองด้วยซ้ำ เฮ้ยลาแซมสันก็กูบอกมึงแล้วไงเรนโบว์นี่แหละคือคำตอบละแล้วทีนี้จะให้ผมทำไงต่อไปมึงไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันแล้วค้นหาที่ตั้งไอ้พวกทางพื้นดินให้ได้โดยเร็วต่อไปแล้วไม่ช่วยพวกเราหรือไงมึงไม่ต้องห่วงมันหรอกตอนนี้มันสบายไปแล้วไปช่วยเมื่อไหร่ก็ได้ไปสปุกกี้ทั้งสองที่เหลือดึงตัวสูงขึ้นไปในอากาศอีกทำการบินวนเวียนเหนือจุดที่เพื่อนตกลงไปเป็นวงกว้าง นอสตาคุณมีทางแก้เกมนี้ไหม มี big bomb ไงปูพรมลงไปเลยรับรองมดสักตัวก็ไม่เหลือ ไม่คิดว่าพันเอกนอร์แมนจะเอาคำพูดประชดนั้นไปใช้จริงๆเมื่อแกหันไปคว้าวิทยุอีกเครื่องบนฮิวอี้ลำที่แกอยู่นั้นทำการติดต่อสั่งการกับแผนกยุทธการที่บก.จ่าดาวเหนือไม่รู้หรอกว่าคำสั่งนั้นคือการให้ บี ห้าสิบสอง เข้าทำการปูพรมในค่ำวันนี้
โอเคนอสตาขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำอีกสักครู่เรนโบว์ชุดที่สามกับชุดแรกจะกลับมาปฏิบัติการอีกครั้งส่วนสองร้อยคนนั้นไม่เกินชั่วโมงจะลงไปหาคุณโอเคไหม
จ่าดาวเหนือไม่สนใจคำขอบคุณที่ว่าสำหรับคำแนะนำนั้นเพราะไม่ได้คิดว่าพันเอกนอร์แมนจะเล่นของใหญ่ขนาดนั้นแต่สนใจที่สปุกกี้อีกสองชุดที่จะมากับกำลังทหารที่จะเข้าปะทะและเคลียร์พื้นที่สองร้อยคนนั้นต่างหากเพราะยังไม่รู้ว่าสปุกกี้ที่จะมาเก้าเครื่องนี้มีที่หมายอยู่ที่ไหนบ้างแล้วกำลังคนสองร้อยคนจะลงที่ไหนพอดีวิทยุจากพันเอกนอร์แมนก็ดังลงมาอีก
นอสตา งานนี้คุณคิดว่าสามารถถอนตัวได้ก่อนค่ำนี้ไหม ในส่วนของผมเองผมมั่นใจว่าได้นะแต่ในส่วนกำลังหนุนของมันที่จะมาเสริมนี่สิอันนี้ผมไม่แน่ใจจะฝ่าออกไปได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะให้กำลังทหารที่มาใหม่เป็นคนจัดการเองส่วนคุณหาทางแหวกออกมาให้ได้ก็แล้วกันว่าแต่ว่าสองร้อยคนที่คุณต้องการนี้จะให้ส่งลงที่ไหนลงที่ตีนเนินที่ผมอยู่นี่แหละตอนนี้ วี ซี มันขึ้นมาเกาะพวกผมไว้ห่างจากตีนเนินขึ้นมาสักเจ็ดร้อยเมตรแล้วพวกมันไม่มีอาวุธยาวอะไรเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคงลงได้
เวลาตอนนั้นบ่ายโมงกว่าไปแล้วท้องฟ้าเปิดกว้างสายหมอกภูเขาสูงหมดไปนับว่าโชคดีที่ไม่มีหมอกแดดท่ามกลางทัศนวิสัยที่ดีแบบนี้จ่าดาวเหนือมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนักทั้งนี้เพราะว่าอะไรที่มันดีสำหรับตนมันก็ต้องดีสำหรับฝ่ายตรงข้ามด้วยความรู้สึกบางอย่างกำลังเกิดขึ้นในสมอง
เฮ้ยพวกเราระวังลูกยาวหน่อยนะเว้ยอากาศแจ่มแบบนี้มันชอบนักเตรียมที่กำบังให้แข็งแรงอีกหน่อยก็ดี
นั่นเป็นทั้งคำสั่งและคำเตือนคำว่าลูกยาวก็คือปลสขนาดต่างๆที่มันจะพึงมีทั้งนี้บ่อยครั้งเหมือนกันที่ฐานที่ตั้งของกำลังฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายขวามักถูกเวียดกงระดมยิงออกมาจากเนินเขาระยะไกลซึ่งเป็นการยิงรบกวนเสียมากกว่าที่จะหวังผลทางการทำลายโดยตรงแต่ถ้าโอกาสอย่างนี้มาถึงเวียดกงก็จะไม่ละเว้นที่จะขยี้แล้วทำลายเหมือนกันสปุกกี้กำลังทำงานอย่างเคร่งเครียดบนความสูง หนึ่งหมื่น ฟุตเพื่อหลบระยะยิงหวังผลของปืนกล ยี่สิบ มิลลิเมตรทำให้การตรวจการทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรและแล้วสิ่งที่คาดเอาไว้ก็ออกมาจนได้เมื่อฮิวอี้ลำที่พันเอกนอร์แมนนั่งบัญชาการอยู่ตรวจพบด้วยเครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วสั่งให้สปุกกี้ลงไปดูในระยะต่ำ
โอเคซัมสันเครื่องของซันไลท์ตรวจพบแล้วผมลงมาดูพบแล้วพบแล้ว วี ซี ประมาณร้อยกว่าคนกำลังมุ่งหน้าไปทางที่คุณอยู่พอดีห่างจากผมแค่ไหนประมาณ ห้าพันห้าร้อย เมตรผมฟาดเลยนะโอเคฟาดเลยไม่ต้องเลี้ยงเดี๋ยวคงมีเพื่อนเรามาอีกภายในสิบนาทีนี่แหละเอาเลยเรนโบว์เอาเลย
พันตรีโรเจอร์สั่งการด้วยความดีใจเมื่อสิ่งที่อยากรู้อยากเห็นได้โผล่ออกมาความยุ่งยากแห่งเกมนี้อยู่ที่พวก วี ซี ชุดนี้เมื่อเป็นแบบนี้ปัญหาความยุ่งยากคงได้รับการแก้ไขเสียที เสียงปืนกล เอ็ม หกสิบ จากเครื่องสปุกกี้ทั้งสามเครื่องคำรามลั่นไปทั้งขุนเขานักล่ารับจ้างไม่มีโอกาสได้เห็นภาพนั้นเพราะมันอยู่ที่ขุนเขาคนละลูกกันก็ได้แต่วิทยุถามเอา
เป็นไงเรนโบว์ยากหน่อยแซมสันป่ามันทึบมากผมหาพวกมันไม่ค่อยเจอนานๆจะเห็นสักคนก็นั่นแหละผมเคยบอกแล้วไง วี ซี มันก็รบเป็นเหมือนกันแต่เอาเถอะนะยิงให้หนักเข้าไปเถอะรับรองมันไม่รอดหรอกนะเพราะยังไงยังไงมันก็คงไม่ได้ขุดหลุมกำบังอะไรกันหรอกอย่างดีก็แค่ต้นไม้ตอไม้เชียสผมโดนเข้าบ้างแล้วเรนโบว์แซมสันโดนอะไรปลสดิคุยกันอยู่เมื่อกี้นี่เองเดี๋ยวมันต้องส่งมาแน่มันส่งมาเร็วจริงๆโอเคเรนโบว์คุณว่าของคุณต่อไปเลยนะไม่ต้องห่วงผม
ตอนนี้ยังนับไม่ได้ว่ามีจำนวนกี่ลูกต่อกี่ลูกที่เวียดกงมันยิงถล่มเข้ามาปรสเป็นปืนแบบยิงตรงนักล่ารับจ้างจึงสามารถมองเห็นที่ตั้งปืนของมันได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะควันที่ท้ายเครื่องยิงเมื่อยามที่มันกระจายลอยตัวขึ้นมาเหนือยอดไม้ที่กำบัง กระสุนบางนัดลอยข้ามยอดเนินเลยไปทางด้านหลังไม่รู้ไปสุดระยะที่ไหนบ้างบางนัดกระทบเข้าอย่างจังเสียงดังจนแสบแก้วหูเศษหินเศษดินที่หายไปนานตั้งแต่ครั้งที่คอยังระดมยิงมาต้องกระเด็นกระดอนอีกครั้ง
ควายไอ้โง่ยิงแค่นี้ก็ไม่โดนไอ้ควาย
ไม่รู้เป็นเสียงใครที่ด่าออกมาเป็นการด่าด้วยความรำคาญเสียมากกว่าจะจงใจด่าให้มันได้ยินจากการที่คอยหมอบต่ำคอยจับตาดูเวียดกงเบื้องล่างที่จะไต่ขึ้นมากลับต้องมาก้มลงหลุมหลบสะเก็ดระเบิดอีก อย่างไรก็ตามเสียงด่าเหล่านี้ก็ยังใช้แทนความหมายว่าทุกคนปลอดภัยได้อีกด้วย กลุ่มควันที่ลอยขึ้นมาเป็นจุดๆที่สามารถมองเห็นจากข้างบนได้นั้นทำให้พันเอกนอร์แมนต้องรีบสอบถามลงมาด้วยความเป็นห่วงเพราะมันไม่ได้มีเพียงจุดสองจุดแต่มันมีเป็นสิบสิบจุด
นอสตา กำลังเกิดอะไรขึ้นที่คุณอ่ะ วี ซี สิมันส่งของขวัญร้ายแรงสะท้อนถอยหลังมาให้ผมมันกะจะให้สักคนละยี่สิบลูกตอนนี้ยังไม่ครบมันเลยต้องเร่งส่งมาให้รู้ไหมมันยิงมาจากทางไหนทางซ้ายเชียสคุณบอกให้ละเอียดหน่อยสิผมจะได้หาทางช่วยเหลือคุณเอ๊ะคุณนี่จะตายห่าอยู่แล้วยังจะมาโจ๊กอีกนะก็ผมกลัวที่ไหนแล้วไอ้ความตายอ่ะโอเคมันยิงมาจากพื้นที่ของกองพันลาวแดงเจ็ดสี่ห้าทำไมเหรอหรือคุณจะสั่งผบพันให้มันหยุดยิง
พันเอกนอร์แมนยังไม่ตอบลงมาทันทีเพราะต้องให้ทางบก.ตรวจสอบพิกัดที่ตั้งของกองพันทหารลาวแดงหน่วยนี้อย่างละเอียดอีกครั้งจนได้ข้อสรุป
โอเคนอสตาตอนนี้คุณพยายามช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะค่ำนี้ผมจะแก้แค้นให้คุณเอง
จ่าดาวเหนือไม่สนใจคำพูดคำนี้เช่นเคยกลับสนใจแต่ที่คำว่าให้พยายามช่วยเหลือตัวเองไปก่อนเรื่องนี้ไม่ต้องบอกมันก็ต้องทำอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะไปนับจำนวนกระสุนปรสพวกนี้มันอยากยิงก็ให้มันยิงไปจนบางครั้งนึกอิจฉาทางด้านจ่ายุทธพงศ์ที่อยู่ทางฝั่งตรงข้ามที่ปรสไม่มีทางโค้งข้ามไปทำอะไรได้ แต่ในขณะเดียวกันทางด้านนั้นเมื่อรู้ว่าปลอดภัยจากฤทธิเดชปรสเวียดกงมันก็ปลอดภัยด้วยต่างฝ่ายต่างรู้จึงไม่มีใครพลาดท่าเสียทีใครเวียดกงสวมวิญญาณนักสู้แหวกม่านปรสเตรียมที่จะลุกขึ้นมาอีกผลก็คือต้องถูกนักล่ารับจ้างสอยให้ร่วงหล่นลงไปอย่างเดิมหลายต่อหลายคนที่เห็นเห็นดูเหมือนไม่น้อยกว่าสี่คนคราวนี้แนวรุกของมันต้องหยุดอย่างเด็ดขาดเมื่อเวียดกงสองคนพยายามวิ่งอย่างเร็วลงไปสู่ตีนเนินที่ต่ำสุดมันกำลังจะถอนตัวนั่นเองแต่สองคนนั้นไม่มีทางหนีรอดไปได้เมื่อ เอ็ม สองศูนย์สาม เอ็กซ์ เอ็ม เอ หนึ่ง ตามไปปลิดชีวิตมันจนกลายเป็นผีเฝ้าเนินนั้น ปรสยังไม่หยุดเสียงฮอสปุกกี้ที่ถูกเรียกมาเสริมดังกระหึ่มมาอีกคราวนี้ปรสหยุดยิงทันทีแสดงว่ามันก็นกรู้คนหนึ่งเหมือนกันแต่รู้สึกจะช้าไปเสียแล้วเมื่อควันไฟท้ายเครื่องยิงยังฟ้องตัวเองและคำสั่งของพันตรีโรเจอร์ที่ติดต่อกันมาตั้งแต่ระยะไกลให้เข้าโจมตีจุดนั้นเป็นอันดับแรกคราวนี้นักล่ารับจ้างทางฝั่งนี้ได้มีโอกาสชมความสามารถของจรวด หกสิบ มิลลิเมตรยิงจากอากาศสู่พื้นดินอย่างเต็มตา สปุกกี้เพียงเครื่องเดียวที่เข้าหาปรสกระบอกนั้นจรวดลูกแรกยิงออกไปจากใต้ท้องยังไม่ได้ผลดีนักเพราะเป็นลูกแรก
สายสามร้อยเรนโบว์
พันตรีโรเจอร์ปรับการยิงให้ด้วยการถือแนวที่นักบินใช้เป็นหลักเรนโบว์เครื่องนั้นวกออกขวาแล้วกลับตัวอย่างรวดเร็วลอยลำนิ่งชั่วครู่มันจะทำการเล็งให้ประณีตที่สุดและจึงปล่อยจรวดลงไปคราวนี้ได้ผล
โอเคเรนโบว์ถล่มเลย
สปุกกี้เครื่องนั้นไม่ต้องวกบินออกไปตั้งลำใหม่อีกอาศัยการลอยตัวนิ่งอยู่ที่เดิมนั้นปล่อยจรวดลงไปอีกสามลูกติดต่อกันแต่ละลูกไม่ได้ออกห่างไปจากจุดที่คิดว่าเป็นที่ตั้งของปรสกระบอกนั้นเอาเลยและแล้วไม่มีใครคาดคิดอีกเลยว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย ปืนกลขนาดเดิมจากด้านขวาของสปุกกี้เครื่องนั้นในระยะที่ห่างไปไม่มากนักระดมยิงเข้าใส่สปุกกี้อย่างเมามันในขณะที่สปุกกี้กำลังลอยตัวนิ่งส่งจรวดลงไปใส่ปรสเวียดกงมันก็รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวศัตรูของมันต้องส่งฮอเข้ามาจัดการแน่มันเลยเตรียมการต้อนรับนับว่าการเตรียมการของมันได้ผลเกินคาดเมื่อสามารถเผด็จศึกสปุกกี้เครื่องนั้นลงได้โดยที่มันเองยอมสละปืนปรสไปเพียงกระบอกเดียว ไม่มีคำว่าเสียใจหลุดรอดออกมาจากปากของทุกคนที่เห็นภาพนั้นเพราะมันมากจนอัดแน่นอยู่ภายในอกทุกคนเห็นหมดแม้แต่นักบินสปุกกี้เครื่องอื่นที่เข้าถล่มขบวนเวียดกงที่กำลังจะมาเสริมหรือแม้แต่พันเอกนอร์แมนเองก็เถอะจากเบื้องสูงนั้นเมื่อเห็นลูกไฟลูกใหญ่จากการระเบิดของฮอก็ย่อมจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม้จะเสียใจแต่ภารกิจต้องไม่เสียนักรบต่างถือเป็นเรื่องธรรมดากับการตายในสมรภูมิอย่างนี้ความรู้สึกจะหมดวูบไปเพียงชั่วครู่แล้วก็กลับคืนสู่สภาพปกติพร้อมด้วยการปฏิบัติการที่รุนแรงขึ้นกว่าเดิมทั้งนี้เพื่อเป็นการแก้แค้นแทนเพื่อนนั่นเองนั่นหมายความว่าสปุกกี้จำนวนแปดเครื่องที่กำลังถล่มเวียดกงที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาต่างลดความสูงลงไปอีกยังไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีใดๆทั้งสิ้นคราวนี้ทั้งปืนทั้งระเบิดแก๊สน้ำตาคืออย่างหนึ่งของระเบิดที่หย่อนลงไป มันได้ผลเกินคาดจริงๆเวียดกงอาจจะรอดจากสะเก็ดระเบิดแบบสังหารทำลายได้เมื่ออยู่ในที่กำบังดีแต่มันไม่มีทางรอดไปจากสายควันแก๊สที่ลอยตามลมเข้าไปหามันจนถึงในที่กำบังได้เลยผลก็คือมันต้องวิ่งตาแหกตาปิดออกมาแล้วแอนอกรับพิษกระสุนเหล็กแต่โดยดี